ค่ะนอกจากวันนี้นะคะเราจะมีเรื่องราวความสามารถของน้องๆในระดับชั้นประถมศึกษาแล้วนะคะระดับชั้นอุดมศึกษาก็มีมาเหมือนกันค่ะในโครงการประกวดหนังสั้นอีสาน
ครับ อืม
Short Film Creative นะคะซึ่งอยู่ในแนวคิดที่บอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการเติมเต็มส่วนที่ขาดมองมุมใหม่ใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่าเป็นน้องๆจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
ใช่ครับมีแนวคิดยังไงครับในการทำหนังสั้น
ค่ะ
เรื่องนี้เอามา
ในปีนี้นะครับจะหัวข้อจะเกี่ยวกับคนพิการนะครับ
ครับ
ก็ทำไงก็ได้ให้นำเสนอเรื่องราวออกมาไม่ให้ไม่ให้คนพิการดูแล้วด้อยครับ
ครับ
ก็เสนอออกมาแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมองว่าคนพิการเนี่ยอาจจะไร้ไร้ความสามารถหรือว่าเป็นภาระของสังคม
ค่ะ
แต่โครงการของเราเนี่ยคือจะทำให้รู้ว่าคนพิการเนี่ยเขามีความสามารถเท่าเทียมกับบุคคลธรรมดาอย่างเราเลยนะคะ หรือบางทีอาจจะมีความสามารถมากกว่าเราอีกนะคะเออทำให้สังคมเนี่ยมองมองมองมุมใหม่อะค่ะ
ค่ะ อืมซึ่งเรื่องของเราเนี่ยใช้ชื่อว่าเรื่องอแล้วก็
ค่ะ
ขาดครบสามสิบสอง
ขาดครบสามสิบสองครับ
ก็โดยเรื่องออยนะคะจะเป็นเรื่องของที่คนแขนขาดอยากจะเล่นแบด
ค่ะ
อ่าแล้วเพื่อนก็ไม่ยอมรับ เพื่อนก็ก็ว่าเหมือนแบบว่าเหยียดหยามว่าทำได้ไม่ดีหรอกแต่จริงๆแล้วพอพอฝึกฝนแล้วเขาทำได้ดีกว่าเราเป็นการยอมรับซึ่งกันและกันนะคะ
อืม
ครับผมแล้ว
ซึ่งเราได้ไปคลุกคลีกับกลุ่มคนกลุ่มนี้
ใช่
ครับผมก่อนก่อนที่จะลงถ่ายทำก็ลงหาข้อมูลจากคนพิการจริงๆครับ
จริงๆใช่ไหมคะ
ค่ะศึกษากระบวนการแล้วก็ใช้ชีวิตกับเขาเราก็เลยได้ได้มองว่าเราก็เลยทำเขาทำโครงการนี้ทำให้เราได้รู้ว่า
ในจุดนี้
จริงๆแล้วเขาทำได้ดีกว่าเราอีกค่ะเขาตีแบดได้เก่งกว่าเราเขาทำ
ครับผม
ค่ะ
เขาทำซ่อมรถได้ดีกว่าเราด้วย
บางที ครับบางทีคนที่ปกติอาจจะมีครบทุกอย่างแต่ว่า ในความครบทุกอย่างอาจจะไม่มีบางอย่างที่มีไม่เหมือนเขาอย่างที่ในหนังเรื่องขาดครบสามสองเนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือคนที่เขาขาขาดเขายังซ่อมรถได้
ครับ
ใช่
คนที่ปกติอย่างเราไม่ได้เรียนสายนั้นมาอาจจะทำไม่ได้ก็คือ บางบางคนมีสิ่งหนึ่งแต่อาจจะไม่มีสิ่งหนึ่งเนี่ยครับ
ครับ
จริงๆแล้วเราทุกคนในสังคมสามารถช่วยเติมเต็มกันได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับผม
ถือว่าจิตใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะขาดอะไรไปแต่ถ้าเรามีแนวคิดหรือว่าความคิดที่จะต่อสู้
ค่ะ
นำสิ่งนั้นมาทดแทนความสามารถหรือว่าสิ่งที่เราขาดไปก็สามารถที่จะช่วยและก็พัฒนาสังคมได้เช่นเดียวกัน
ครับผม
อืมค่ะก็เป็นตัวอย่างของเด็กเก่งนะคะทั้งสองคนที่มาในวันนี้เดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยทีวีไทยสุดสัปดาห์อาจจะได้ไปดูเบื้องหลังก็ได้ว่าจริงๆแล้วเวลาการถ่ายทำน้องๆเขาเตรียมการยังไงบ้างนะคะ
ครับ ใช่ใช่ครับแต่ก่อนจบรายการของเราเนี่ยนะครับเรามีเพลงเพราะๆมาฝากกันด้วยนะครับ